การซ่อมรถ EV นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือการก้าวเข้าสู่โลกอีกใบเลย โลกของไฟฟ้าแรงสูงที่แบบทั้งซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกความจริงเบื้องหลังประตูอู่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้ากัน ทีนี้ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันเล่นๆก่อน ว่าถ้าพูดถึงการซ่อมรถเนี่ย อะไรคือสิ่งที่อันตรายที่สุดที่มันแวบเข้ามาในหัวเราเป็นอย่างแรก ความร้อน สารเคมีหรือเปล่า ลองเก็บคำตอบนั้นไว้ในใจก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเป็นโลกของ EV แล้วเนี่ย ภาพมันเปลี่ยนไปขนาดไหน ดูจากภาพนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันคนละเรื่องกันเลยจากอันตรายแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีในอู่ซ่อมรถทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากเครื่องยนต์ ควันหรือว่าชิ้นส่วนที่มันหมุนๆอยู่ ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับอะไรที่มันมองไม่เห็น แล้วก็เงียบกว่ากันเยอะเลยครับ นั่นก็คือไฟฟ้าแรงสูงระดับ 400 ถึง 800 โวลต์ ซึ่งบอกเลยว่ามันแรงพอที่จะให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ในเสี้ยววินาทีเดียวเลย พออันตรายมันเปลี่ยนรูปแบบไปแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าการป้องกันก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวช่างเทคนิคมากที่สุดเลยแหละครับ อุปกรณ์ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ขอบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ใส่ให้ดูเท่ๆนะ แต่มันคือเกราะป้องกันชีวิตของช่างดีๆ นี่เอง ลองดูสิครับ ถุงมือคลาสศูนย์ที่ทนไฟได้ถึง 1,000 โวลต์ หรือว่ากระบังหน้าที่ป้องกันสิ่งที่เรียกว่า Arc Flash ซึ่งมันก็คือการระเบิดของไฟฟ้า นึกภาพเหมือนฟ้าผ่าระยะใกล้อะครับ รุนแรงขนาดนั้นเลยนะ คือมันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเดียวกับคนที่ทำงานซ่อมสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเลยทีเดียว เอาละพอเรามีเกราะป้องกันตัวแล้วก็มาถึงคิวของอาวุธคู่กายช่างกันบ้าง ซึ่งกล่องเครื่องมือของช่าง EV เนี่ยหน้าตาภายนอกอาจจะดูคล้ายๆเดิมนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าคุณสมบัติข้างในเนี่ยโอ้โห แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย คือในโลกของ EV เนี่ยครับไอ้เจ้าประแจเหล็กธรรมดาธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยมันกลายเป็นสื่อนำไฟฟ้าที่อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ ในพริบตาเดียว เพราะฉะนั้นเครื่องมือทุกชิ้นเลยครับ ย้ำว่าทุกชิ้นต้องเป็นแบบหุ้มฉนวนที่ได้รับมาตรฐาน VDE ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยจากเยอรมนีเลยนะ เขาจะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนแม้ว่าจะทำงานกับไฟฟ้าถึง 1,000 โวลต์ก็ตาม แต่เดี๋ยวก่อนในยุคที่รถยนต์มันขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์เป็นหลักแบบนี้ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ประแจอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่มันคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ต่างหาก ที่เปรียบไปก็เหมือนกับล่าม ที่ช่วยให้ช่างสามารถสื่อสาร หรือว่าคุยกับรถได้นั่นเอง นี่แหละครับ 3 ทหารเสือของช่าง EV ยุคใหม่เลย เริ่มจากมัลติมิเตอร์ระดับ Cat 3 ที่ออกแบบมาพิเศษให้ทนไฟกระชากแรงสูงได้โดยที่มันไม่ระเบิดครับ ต่างจากของทั่วๆไปนะ ต่อมาก็คือเครื่องทดสอบฉนวนที่ช่วยหาจุดไฟรั่วที่ตาเรามองไม่เห็น และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องสแกน ที่สามารถคุยกับระบบจัดการแบตเตอรี่หรือ BMS ซึ่งมันก็คือสมองกลของรถได้โดยตรงเลย ประโยคนี้ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วมันก็คือความจริงที่น่าขนลุกเลยล่ะ เกี่ยวกับชิ้นส่วนที่ทั้งใหญ่และหนักที่สุดของรถ EV นั่นก็คือแบตเตอรี่ ที่ถ้าหากเราจัดการกับมันไม่ถูกวิธีนะ มันก็อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาดีๆ นี่เอง คือต้องนึกภาพตามนะครับว่าแบตเตอรี่ EV ลูกหนึ่งเนี่ยบางทีมันหนักเท่ากับรถเก๋งคันเล็กๆ ทั้งคันเลยนะ ดังนั้นการจะยกมันออกมาเนี่ยมันต้องใช้โต๊ะยกที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเท่านั้น ห้ามใช้แบบอื่นเด็ดขาด เพราะว่าแค่การกระแทกเบาๆเนี่ยก็อาจจะไปสร้างความเสียหายภายในเซลล์แบตเตอรี่ที่เรามองไม่เห็นได้เลย ซึ่งมันก็เหมือนกับเราไปไขลานระเบิดเวลาที่รอวันปะทุขึ้นมาในอีกหลายชั่วโมงต่อมา น่ากลัวมาก เอาล่ะ มีเครื่องมือสุดล้ำแล้วก็ต้องมีคนที่สุดยอดพอที่จะใช้มันเป็นด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งทักษะของช่างยนต์ยุคใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่ามันใกล้เคียงกับนักวิเคราะห์ข้อมูลหรือโปรแกรมเมอร์เข้าไปทุกทีแล้วล่ะ นี่คือลำดับขั้นความสามารถของช่าง EV นะครับ เขาจะแบ่งไว้ชัดเจนเลยนะ ระดับหนึ่งก็คือ แค่รู้ว่าอะไรอันตรายแล้วก็อยู่ให้ห่างพอ ขยับมาที่ระดับ 2 คือช่างที่ซ่อมได้ทุกอย่างเลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องแน่ใจว่าระบบไม่มีไฟแล้วเท่านั้น ส่วนระดับ 3 นี่คือขั้นเทพของจริงครับ คือสามารถวินิจฉัยปัญหาได้ตอนที่ระบบยังมีไฟอยู่ หรือที่เขาเรียกว่าทำงานไลฟ์ได้เลย ซึ่งบอกเลยว่ามีไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ ทีนี้ก่อนที่ช่างระดับ 2 จะเริ่มลงมือทำงานได้เนี่ยนะครับ พวกเขาต้องทำเหมือนพิธีกรรมอย่างหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และเป็นขั้นตอนที่ตัดสินความเป็นความตายในอู่ซ่อมรถ EV เลยก็ว่าได้ครับ นี่แหละครับคือกับดักที่อันตรายที่สุดเลย คือถึงแม้ว่าเราจะถอดปลั๊กแบตเตอรี่หลักออกไปแล้วนะ แต่ในระบบมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าตัวเก็บประจุ หรือคาปาซิเตอร์อยู่ นึกภาพมันเป็นเหมือน power bank จิ๋วๆ ก็ได้ครับ แต่มันดันเก็บไฟฟ้าแรงสูงเอาไว้ ที่พร้อมจะช็อตเราได้ตลอดเวลา ซึ่งมันต้องใช้เวลาถึง 15 นาทีกว่าที่มันจะคายประจุออกจนหมด อันตรายมาก ดังนั้นนะครับกฎเหล็กหรือกฎทองคำของช่าง EV เลยก็คือทดสอบก่อนสัมผัส ซึ่งมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ แต่ย้ำว่าห้ามข้ามแม้แต่ขั้นตอนเดียวเด็ดขาด นั่นก็คือ 1. ตัดไฟ 2. รอ 3. ตรวจสอบให้ชัวร์ว่าไม่มีไฟเหลืออยู่แล้วจริง ๆ และสุดท้าย 4 คือการล็อกกุญแจเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาเผลอเปิดไฟตอนที่เราทำงานอยู่ ไอการล็อกกุญแจแล้วก็ติดป้ายเตือน หรือที่เรียกว่า LOTO เนี่ยนะครับ มันมีไว้เพื่อป้องกันความผิดพลาดจากคนอื่น ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากในอู่ที่วุ่นวาย ลองนึกภาพตามสิครับว่า ถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่เขาไม่รู้เรื่อง เดินมาแล้วก็หวังดี เสียบปลั๊กกลับเข้าไปตอนที่มือเรายังอยู่ในระบบ แค่คิดก็สยองแล้วใช่ไหมครับ โอเค พอเราเข้าใจความท้าทายทางเทคนิคทั้งหมดนี้แล้ว คำถามสำคัญต่อมาสำหรับเจ้าของอู่ซ่อมรถก็คือ แล้วเราจะเดินไปทางไหนกันต่อล่ะ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ อู่ซ่อมรถอิสระเนี่ยมีทางเลือกอยู่ 2 ทางใหญ่ ๆ เลย ทางแรกคือการเป็นเหมือนศิลปินครับ ก็คือเชี่ยวชาญด้านการซ่อมตัวถังทำสีไปเลย ซึ่งความเสี่ยงทางเทคนิคมันจะต่ำกว่า กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการเป็นนักสืบครับ คือเจาะลึกไปที่ระบบไฟฟ้าแรงสูงโดยตรง ซึ่งทางนี้แน่นอนว่าต้องลงทุนสูงกว่ามาก แต่ก็นะ คู่แข่งก็น้อยกว่าเช่นกัน แต่สำหรับคนที่เลือกเดินในเส้นทางของนักสืบนะครับ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องเทคนิคเลย แต่มันคือกำแพงที่มองไม่เห็น ที่เรียกว่า สิทธิ์ในการซ่อมต่างหาก ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือผู้ผลิตรถยนต์หลาย ๆ ค่ายเนี่ยเขาใช้ซอฟต์แวร์เป็นเหมือนกุญแจในการควบคุมการซ่อมทั้งหมดเลย คือถึงแม้ว่าอู่ข้างนอกจะเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่เข้าไปได้เป๊ะ ๆ แล้วนะ แต่ถ้าไม่ได้รับอนุญาตผ่านเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทแม่ อะไหล่ชิ้นนั้นก็จะไม่ทำงานครับ เหมือนเป็นที่ทับกระดาษไปเลย นี่แหละครับคือวิธีที่เขาใช้ผูกขาดการซ่อมเอาไว้กับศูนย์บริการของตัวเอง และสุดท้ายนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามตัวโตๆเลยครับว่า ในยุคที่รถยนต์ของเรามันฉลาดขึ้นทุกวัน แล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ในการซ่อมแซมมันอย่างแท้จริง ระหว่างบริษัทผู้ผลิต ช่างฝีมือ หรือว่าตัวเราเองที่เป็นเจ้าของรถ เรื่องนี้น่าคิดจริง ๆ ครับ